เธอว่าพวกมันจะมากันไหมอะ
มาสิ ทำไมจะไม่มา
ก็ ไม่เคยทะเลาะกับพวกนั้นถึงขั้นนี้เลยอะ แบบที่ ลงไม้ลงมือกันอะ เราเลยไม่รู้ว่า จะพูดกับพวกนั้นยังไงดีอะ
งั้น นายลองซ้อมพูดกับเราก่อนก็ได้ คิดซะว่าเราเป็นเป็นหมูเป็นเกี๊ยวหรือว่าเป็นบอยก็ได้
มัน work ซะที่ไหนเล่า
ไอโอม มึงจะพูดอะไรกับกูกันแน่วะ กูนะ อุตส่าห์นวดให้มึงตลอดตลอดตลอด มึงไม่คิดถึงฝีมือการนวดกูเหรอวะ ยังอีกยังอีกโอ๊ยอีโอมว่าแต่ลำไยอยู่ได้ เดี๋ยวผีปู่ย่าก็ไม่ช่วยมึงหรอก <coughs> ไอโอม มึงรีบมาขอโทษกูแล้วก็หาเมียให้กูได้แล้ว มัวแต่กลัวอะไรอยู่นั่นแหละ กูรอปะ
พวกมึง กูขอโทษนะเว้ย กูขอโทษที่ ขอโทษที่กูไม่เข้าใจความฝันของพวกมึง กูขอโทษที่ กูไม่ได้อยู่กับพวกมึง ไม่ได้คอยสนับสนุนพวกมึงอย่างที่กูควรทำ มึงให้โอกาส ให้กูได้ทำหน้าที่ของเพื่อนพวกมึงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมวะ
บ้านคลองกระต่ายงานเด่นแหล่งสามัคคีรวมใจมีฟ้าสดใสมีคลองสุดสวยแสงจันทร์เชิดฉาย
รักกันฟันฝ่าพวกเราสู้เพื่อความท้าทายไม่มีสิ่งใดมาทำลายสิ่งที่เราฝัน ถ้าหากว่ามีความทุกข์มาขวางหน้า กระต่ายผู้กล้าผงาดคำฟ้าสุดแรง จับมือกันดังสัญญามาร่วมใจเดินหน้าสมชายาช่วยคลองกระต่ายกระแก่งเกรียงไกร